เราก็สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมาทำคลิปอีกเหมือนเดิมนะครับ เป็นคลิปทำเกี่ยวกับหาคริปโตฟรี currency ฟรีนะครับผมนะ เว็บนี้ก็ถอนเข้ากระเป๋า Faucet Pay แล้วก็ Express Crypto นะครับผมนะ ถอนเข้าแค่2กระเป๋านะครับ ส่วนมากก็จะเป็น Faucet Pay นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาถอนเหรียญ Litecoin แล้วกันครับ การทำงานก็จะมี เยอะแยะเลยนะครับ ทั้งดูวิดีโอ ได้เหรียญมาแล้วก็ short link เหมือนเดิมครับ งานประจำแล้วก็ auto faucet แล้วก็ ก๊อกน้ำอัตโนมัติ ตัวนี้จะเคลมได้ตลอดเลยนะครับ อันนี้เหรียญจะเยอะมากนะครับ มีที่เล่นเยอะนะครับ อันนี้จะเป็นการขุดนะ ส่วนการเคลมก็ตัวนี้ อันนี้เคลมทุก 5 นาทีนะครับ ตัวเนี้ยได้25เหรียญนะ25เหรียญ Junkie นะ เป็นเว็บไซต์ Junkie 25เหรียญ แล้วก็มาเคลมอย่างนี้เลย ผมจะเคลมให้ดูนะครับ3บวก2เป็น5เนาะ แล้วก็ติ๊กไป5 8 4ติ๊กตามรูปนะครับ รูปที่มีบันไดเนาะ เราก็ติ๊กไป กดยืนยัน โอเค งั้นเราก็กด reward นะครับผม พอกด reward ก็ เรียบร้อยนะครับ ได้25 Junkie นะครับ เป็น5นาทีเคลมทีนึงนะครับ ส่วนใครไม่ถนัดแบบนี้ก็ไป short link ได้ครับ short link มีเยอะ short link มีเยอะมากอะ เว็บทำ short link นะครับ ตรงนี้เราก็ใส่ไปนะครับ I L V E R S ก็ใส่ตามเข้าไปนะครับผมนะ O N โอเคครับผม อันนี้ผมก็จะมาถอนนะครับ ได้ 90% แล้วเนาะ short link ก็เหมือนเดิมครับ เข้าตรงนี้ นี่ครับ มีให้เลือกมากมายนะครับ short link 100กว่า short นะ ผมก็ทำไปเยอะแล้วแหละ มันมีประมาณ200กว่า short อะถ้าทำหมดนี่ก็โอ้โห ได้หลายบาทนะครับผมนะ หลายตังค์นะ อันนี้ผมก็จะมาถอนนะครับ หน้าแรกเรามากดหน้าแรกเลยครับ ถอนหน้าแรกแล้วก็ผมจะมาดูเหรียญที่ผมจะถอนนะ ว่ามันจะเข้ากระเป๋าไวไหมนะ ถอนผมถอนเหรียญตอนแล้วกัน นี่นะครับ ถอนได้ทุกเหรียญนะครับ ต้องดูข้างล่างนะครับว่าเป็น FaucetPay อันนี้ X X X crypto นะ เราต้องดูข้างล่างด้วยว่าเราถอนเข้ากระเป๋าไหนนะ ส่วนมากจะมีแค่2กระเป๋านะครับ นี่ผมจะถอนในตอนนะของ FaucetPay นะครับ ผมก็เลื่อนลงมานะครับผม นี่เขาจะอันนี้เขาก็จะให้ใส่ที่อยู่กระเป๋านะครับ แล้วก็ออกมา ที่ FaucetPay นะครับ แล้วเราก็มาเอาลิงก์กระเป๋าของ ตอนนะครับผม กดไปที่ฝากแล้วก็เลื่อนมา นี่นะครับลิงก์กระเป๋าของตอนนะครับผมนะ เราก็ก๊อปเข้าไปเลย โอเค แล้วก็ออกมาหน้าเดิมแล้วนะครับ แล้วก็มาแปะลิงก์ตรงนี้นะครับผมนะ ตรงนี้นะเพื่อนๆ แปะลิงก์แล้วก็วาง ผมก็จะได้อยู่ ถอนขั้นต่ำอยู่10เหรียญนะครับ10เหรียญ10เหรียญนี่ก็ถอนได้ก็คือ เล่นรอบเดียวถอนได้เลยครับ ถ้าใครเก็บไว้เยอะก็ถอนทีเดียวเหมือนผมก็ได้นะ นี่ผมก็ถอน 1,895 Junkie นะครับเหรียญนะ แล้วก็แปลงมาเป็นของ TRX ก็เป็น 0.1 นะ 88 ก็ได้เยอะอยู่นะครับนะ นี่ผมก็จะ กด Withdraw เลยแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะ เรามาดูว่าเงินเราจะเข้าไวไหมนะ โอเค เราก็กดโอเคนะครับ คือเงินยอดเงินหักไปแล้วนะ แล้วก็ ส่วนการดู ประวัติการดูนี่ต้องดูข้างล่างหรือเปล่านะ มันไม่มีบอกนะครับ แต่ก็คือยอดเราหักโดนหักแล้วแหละ เราก็มาดูตรงที่ short link ก็ได้นะครับผมนะ ว่ายอดเราเมื่อกี้เราหายไหม1,800โอเค ยอดผมก็ไม่มีเลยนะครับผม ไม่เหลือแล้วนะ แล้วก็มาดูที่ FaucetPay เลยครับ ผมว่ามันเข้าเลยนะ เมื่อกี้อ่ะ 0.18 ใช่ไหม ของตอนเนาะ ผมก็คิดว่ามันจะเข้าเลยนะ รีเซ็ตแป๊บหนึ่ง นี่ครับเข้าเลยนะ ไม่แจ้งเตือนด้วยก็คือเข้าไปเลย ถอนปุ๊บเข้าเลยนะ โอเคนะครับ เว็บนี้ก็มีอยู่แค่นี้ครับ เล่นไม่ยาก ก็เว็บนี้น่าจะหาเหรียญได้เยอะนะ เพราะว่า มันมีหลายช่องทางที่เล่นได้ ก็คือดูวิดีโอ short link สั้น short link ยาว แล้วเคลมทุก5 ที เคลมทุก1ชั่วโมงเนี่ย มันมี4ช่องทางนะครับผมนะ ก็ผมคิดว่าเว็บนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะที่กำลังหาเหรียญสายฟรีนะ เราสายฟรีเราก็หาตามแบบนี้นะครับนะ ก็อนาคตไปพวกเศษเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยอาจจะกลายเป็นเงินหมื่นนะครับ เหมือนบิตคอยทุกวันนี้นะครับ แค่เศษนิดเดียวแล้วก็ เป็นร้อยแล้วนะครับผมนะ เพราะว่าเหรียญมันราคาแพงนะครับผมนะ ถ้าลองพวกเหรียญที่เราเก็บมานิดหน่อยพวก Dogecoin พวกอะไรเนี่ยลองเป็นเหรียญละ เป็นแสนเป็นหมื่นเหรียญละล้านเนี่ยโอ้โหรวยเละครับ เราก็ตอนนี้เรารีบหาได้หาไปก่อนนะครับผมนะ หาเราสะสมไว้สะสมไว้รอขายเป็นก้อนทีเดียว อนาคตข้างหน้ามันต้องขึ้นอยู่แล้วครับเหรียญไม่มีลงแน่นอนครับ ถ้าคนมันยังนิยมเล่นนิยมเก็บนิยมสะสมก็เหมือนของเก่านะครับยิ่งเก่ายิ่งแพงนะครับเหมือนบิตคอยทุกวันเนี่ย ราคาปาไป2 ล้านกว่าแล้วครับ บิตคอยก็ผมเล่นตั้งแต่1.7 ล้านนั่นนะเอ้ยตั้งแต่700,000นะตั้งแต่มันราคา700,000นะ จนมาถึง2 ล้านนี่โอ้โหถ้าผมไม่ขายทิ้งก็ได้เยอะอยู่ครับ พอดีช่วงเงินมันช็อตก็เราก็ต้องขายทิ้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ถ้าคนแบบ ไม่ได้ใช้ตังค์นะฝากไปเลย โอ้สักปีหนึ่งนี่รวยเละเลยนะครับ โอเคครับเว็บนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ